สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี คลิปนี้แอดจะพามาส่องไลฟ์สไตล์ของน้องลิซ่าที่ล่าสุดมีคนตาดีเห็นหนังสือเล่มนี้ในกระเป๋าของน้องค่ะ และมาเดาว่าทำไมน้องลิซ่าไปสิงคโปร์กัน และก็เช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ฟังแล้วถูกจริตก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราไว้ได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ท้ายคลิปช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดและทีมงานเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก่อนอื่นแอดก็เริ่มต้นคลิปด้วยข่าวที่น่ายินดีของบริษัทแอลลาวของน้องลิซ่าก่อนนะคะ ที่ล่าสุดตอนนี้ใน Instagram Official วี อาร์ แอล แล้ว มียอด follow ทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้าน follow ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะบอสลิส และสืบเนื่องจากที่เมื่อคืนนี้ที่แฟนๆ ได้เจอน้องลิซ่าที่สนามบินสิงคโปร์และได้ถ่ายภาพอัดคลิปน้องมา ก็ปรากฏว่ามีแฟนตาดีอีกแล้วค่ะ แอบเห็นหนังสือเล่มหนึ่งในกระเป๋าของน้องลิซ่า และหนังสือเล่มนั้นก็คือหนังสือของแม่บริตนีย์ สเปียร์สที่มีชื่อว่า The Woman in Me หนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของบริตนีย์ สเปียร์สผ่านมุมมองจากตัวบริตนีย์เอง โดยในหนังสือจะเล่าเรื่องราวของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่กลายเป็นซูเปอร์สตาร์และมีช่วงเวลาที่แย่ที่สุด มีสิ่งที่ไม่สวยงามซ่อนอยู่เบื้องหลังมากมาย เพื่อนๆคิดดูนะ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจอเรื่องร้ายๆในอุตสาหกรรมนี้ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา แม่บริตต้อง strong ขนาดไหน แถมยังออกมาเขียนหนังสือเพื่อเล่าความลับที่เก็บซ่อนไว้มาตั้งนานอย่างหมดเปลือก มันตัวชามากนะ เพื่อนหญิงพลังหญิงมากเวอร์ แม่บริตทำถึงมาก ฉลาดมากที่กล้าออกมาเขียนหนังสือเล่มนี้ เพื่อประกาศอิสรภาพของตัวเองและตั้งแต่น้องลิซ่าเลือกเอาเพลงแม่บริต My Only Wish มา cover จนเพลงนี้กลับมาติดชาร์ตอีกครั้ง แล้ววันนี้พวกเราก็ได้เห็นลิซ่าอ่านหนังสือของแม่บริตอีกด้วย ความรู้สึกมันบอกไม่ถูกเลย เหมือนลิซ่าจะเข้าใจความรู้สึกของบริตนีย์กับสิ่งที่บริตนีย์ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆที่บริตนีย์เคยผ่านมา ลิซ่า support แม่บริตมากๆเลยนะคะ น่ารักจริงๆ แน่ว่าแล้วแอดก็แอบหวังว่าสักวันหนึ่งแอดจะได้อ่านหนังสือที่น้องลิสเขียนบ้างนะคะ เขียนถ่ายทอดเรื่องราวทั้งที่สุขที่สุดและทุกข์ที่สุดจากมุมมองของตัวลิซ่าเอง เพราะเส้นทางตั้งแต่เริ่มต้นของหนู การปรับตัว การเรียนรู้ การฝึกฝน อุปสรรค สิ่งท้าทายต่างๆ การเผชิญหน้ากับปัญหา และก้าวข้ามผ่านมันมาได้ในทุกครั้ง ตลอดจนการได้รับรางวัลมากมาย และจบท้ายด้วยการประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ในจุดที่ใครๆก็ฝันถึง ลิซ่าผู้เป็นแรงบันดาลใจนี้ แอดอยากให้หนูได้เล่าเรื่องราวของหนูเอง ผ่านมุมมองของหนูเอง ที่ไม่ใช่การถ่ายทอดผ่านจากมุมมองของคนอื่นอีกต่อไป ยังไงแอดจะรอนะคะ เผื่อว่าจะมีสักวันหนึ่งถึงไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม และตั้งแต่หมดสัญญาจาก วาย จี น้องLISAก็ใช้ลุยฟิตทองอย่างฉ่ำ แถมช่วงหลังนี้ยังมักจะปรากฏตัวด้วยลุคของลุยวิตตองอยู่บ่อยครั้ง แต่รอบหลังสุดนี้มีสายชัดสุดและแอดว่ารอบปกติลิซ่ามักจะใส่แบรนด์อื่นอยู่แล้ว แต่กระเป๋าจะยัง keep แบรนด์ซีไว้อยู่ แต่รอบนี้ทั้งหมวกทั้งกระเป๋า โลโก้มันตะโกนว่าเลยจ้า แบบนี้ความหวังที่พวกเราจะได้เห็นน้องลิซ่าในงาน fashion week ของหลุย ความคาดหวังว่าน้องลิซ่าอาจจะไปปรากฏตัวที่หน้า front row มีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ ซึ่งการที่ลิซ่าไปสิงคโปร์ครั้งนี้ ก็มีทางพี่กาดและพี่อลิส manager ของน้องตามไปด้วยนะคะ นี่ยิ่งเดาได้ว่าน่าจะเป็นการไปทำงานมากกว่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นการทำงานเชิงธุรกิจในนามของบอสเอลแล้วที่อาจจะพ่วงด้วยการเข้าไปร่วมชมคอนของแม่เทเลอร์สวิฟต์ด้วยก็เป็นได้ แต่เอ๊ะ หลุยส์วิตตองก็เพิ่งเปิดตัวร้านคาเฟ่และร้านช็อกโกแลตสุดหรู Le Chocolat Maxime Frederic ที่มารีนาเบย์แซนสิงคโปร์ด้วยนะสิคะ ไม่รู้ว่าบอสลิสจะแวะไปหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอติดตามกันค่ะ แต่ใดๆก็คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น way ไหน ทุกสิ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้หมดแล้วค่ะ มันสามารถเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย เพราะลิซ่าแปลว่าอิสระแล้ว เย้เย้เย้โอ้ยมีเรื่องมาให้ตื่นเต้นทุกวันเลยฉันชอบ ยังไงพวกเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทุกคนช่วงนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำนั้นก็คือการส่งกำลังใจให้น้องลิซ่ากันเยอะๆค่ะ เพราะช่วงนี้ตลิดงานยุ่งมาก ขนาดงานยุ่งชุกชุมเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้ แต่น้องลิซ่าก็ยังไม่วายทักทายน่ารักกับแฟนคลับตลอด อย่างที่สนามบินสิงคโปร์เพื่อนๆเห็นไหมว่าน้องลิซ่าน่ารักกับแฟนคลับขนาดไหน บอกให้ทำอะไรน้องก็ทำหมด ที่สุดของความน่ารักเลย ขนาดขึ้นรถไปแล้วยังจะพยายามทำ half heart หยิบ Care Bear ขึ้นมา เหมือนจะบอกว่าขอบคุณนะคะ หนูชอบของที่ทุกคนให้หนูมามากๆเลยค่ะ ดูลิซ่าจะถูกใจเจ้า Care Bear สีเหลืองตัวนี้มากเลยนะคะ ลิซ่าที่น่ารักของพวกเรา เจ้าพลังบวกแก้มตุ๋ยตาแป๋ว รักที่สุดเลย LISA และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แอดเอามาเล่ามามอยกับเพื่อนในคลิปนี้นะคะ แสดงความคิดเห็นเมนมาจ้าเลย ความแสนดีที่ลิซ่ามีให้แฟนๆเสมอมันน่ารักกว่าโลกยังไงวะ ความเลือกอ่านหนังสือแม่บริตมันดีต่อใจยังไงพูด และร่วมลุ้นโอกาสความเป็นไปได้ของงานที่สิงคโปร์ว่าลิซ่าจะไปโผล่ที่ไหนยังไงบ้าง เพื่อนๆเมนมาคุยกับแอดและเพื่อนๆในช่องกันเยอะๆเลยนะคะ เจ้า community ที่น่ารักของฉัน และพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าน่ารักพวกเธอที่สุดเลย ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ รู้ไหมว่าใครแคร์ก็แอดบุยบุยเมาโซดาดีไง เป็นกำลังใจให้พี่พศเสมอเลยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.